สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มีคำถามเกี่ยวกับ LINE นะครับบนเครื่องคอมพิวเตอร์กันนะครับ ว่าติดตั้งอย่างไรนะครับ บน Windows สิบ Windows สิบเอ็ด นะฮะคอมใหม่เลยนะครับ ติดตั้งอย่างไรนะครับ หรือว่าคอมที่เป็น Windows สิบ Windows สิบเอ็ด เนี่ยติดตั้งอย่างไรนะครับ คุณสามารถดาวน์โหลด LINE ได้ที่ Microsoft Store นะครับ จะเป็นเข้าที่รูป Windows และกด Microsoft Store แบบนี้ก็ได้นะครับ เข้าไปที่หัวข้อแอปนะครับ หรือว่าจะตรงนี้ก็ได้นะครับ Top Free App ก็ได้นะครับ Top Free App ก็ได้นะครับ คุณจะเห็นนะครับ LINE Desktop แบบนี้นะครับ เอาเมาส์ไปชี้เอาเมาส์ไปชี้นะครับ แล้วกดคำว่า install นะครับนี่ครับ Tiktok ก็มีคำว่า get นะครับมาดูตัวอย่างการติดตั้งนะครับ LINE Desktop นะครับ เอาเมาส์ไปชี้ที่ LINE Desktop นะครับ แล้วก็คลิกคำว่า install นะครับ Tiktok ก็เมาส์ไปชี้ที่ Tiktok แล้วคลิกคำว่า get นะครับ Facebook ก็ get เช่นกันนะครับจะเอาเน็ตฟง Netflix นะฮะ get ได้นะครับ หรือว่า iTunes นะครับ WhatsApp CapCut ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ พอกดพวกนี้แล้วนะครับ มันจะทำการดาวน์โหลดแอปนะครับ ที่คุณจากที่ต้องการติดตั้งนะครับทำการดาวน์โหลดแอปที่คุณอยากต้องการติดตั้งนะ อันนี้ตัวอย่างแล้วกันเนาะอ่าเป็น LINE Tiktok นะครับ Facebook อ่า Netflix นะครับ ให้เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ หัวข้อที่เป็นเขียนว่าดาวน์โหลดนะ ดาวน์โหลดนะครับ จะเห็นว่านะครับเมื่อเราต่ออินเทอร์เน็ตทิ้งอยู่นะครับ มันจะดาวน์โหลดไฟล์ที่เกี่ยวกับโปรแกรมที่เราต้องการติดตั้งนะ ตัวนี้ก็รอมันดาวน์โหลดจนครบนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นวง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 พวกนี้นะ ซึ่งโปรแกรมอื่นๆนะครับที่อยู่ในเครื่องของเรา เราสามารถ update all ได้นะครับ หรือว่า get update ได้นะ แต่ละโปรแกรมนะครับ update all หรือว่า get โปรแกรมได้นะครับ สมมุติแล้วกันนะว่า LINE ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ LINE อยู่ไหนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ all app นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาตัว L นะครับ จะเห็นไอคอน LINE แบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถทำการคลิกเมาส์ซ้ายลากมาออกมาให้เป็นคำว่าลิงก์แล้วก็ปล่อยนะครับ เพื่อทำ shortcut ได้แบบนี้เลยนะครับ บนหน้าจอเดสก์ท็อปของเราแบบง่ายๆเลยนะอ่าอันนี้มันมีแล้วนะครับ ผมก็ลบอันเก่าออกก่อนแล้วกันเนาะโอเค อันนี้คือแจ้งเตือนนะครับว่า Tiktok ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ก็อันไหนมีแล้วนะครับ คลิกเมาส์ขวาแล้วก็ remove ได้เลยนะครับ คลิกเมาส์ขวาแล้วก็ remove ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับอ่าก็แอปอื่นก็เช่นกันนะครับ สมมุติเอา Tiktok แล้วกันเนาะ Tiktok เมื่อกี้ Facebook ก็ได้อะ Facebook นะครับอ่าอ่าคลิกเมาส์ซ้ายนะครับ ลากมาแล้วก็วางนะครับ อันนี้ผมขออ่า got it ก่อนนะครับ โอเค ไม่เป็นไรอ่ะแบบนี้นะครับนะมันก็จะได้ไอคอนขึ้นมาบนหน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แอปอื่นๆก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ใครอยากที่ต้องการให้หน้าจอมีแอปอะไรนะที่เราโหลดมานะครับเช่นเน็ตฟง Netflix นะครับ เอาไว้หน้าจอแบบนี้ก็ทำได้เช่นกันนะครับ แค่นี้แหละในการดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับ LINE Facebook Netflix Instagram นะฮะ ใครชอบแอปไหนนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดผ่าน Microsoft Store ได้เลยนะครับ ก็หลายๆเครื่องเนาะใน Library ของเรานะครับ เวลาซื้อเครื่องใหม่นะครับ มันจะมีของแถมด้วยนะ ลองเช็คตรงนี้ดูนะครับ ว่า include with device นะฮะ เมนูนี้นะครับ มีอะไรแถมบ้างนะฮะ บางเครื่องจะแถม Microsoft Office สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ